ตั้งค่าการเปิดปิดหน้าจอ Always on Display อัตโนมัตินาฬิกา Apple Watch Series 5 ขึ้นไปนะครับผม มันจะมีฟังก์ชัน Always on Display มาเนาะนี่นะครับเป็นรูปนาฬิกานะครับ แตะเข้าไปเลย แล้วก็หาคำว่า iReview Channel กดติดตามให้ถึง 1,000 Subscriber อย่าลืมกดให้ด้วยนะ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iReview Channel นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่าการเปิดปิดหน้าจอ Always on Display อัตโนมัติ หรือภาษาไทยเรียกว่าเปิดตลอดนะครับผมไอตัวหน้าจอเนี้ยหน้าจอของนาฬิกาเนี้ยนะครับเนี่ยตัวเนี้ย คือตั้งแต่ นาฬิกา Apple Watch Series 5 ขึ้นไปนะครับผม มันจะมีฟังก์ชัน Always on Display มาเนาะ แต่บางคนก็ ผมเป็นคนหนึ่งอะที่แบบว่าถึงเวลาก็อยากจะเปิด บางเวลาก็อยากจะปิด เพราะว่าการเปิดแบบนี้เอาจริงๆมันก็เปลืองแบตเตอรี่อยู่พอสมควรนะเท่าที่ผมใช้งานมาเนี่ยการปิดหน้าจอเนี่ยมันจะประหยัดพลังงานมากกว่าอยู่แล้ว ทีนี้ผมก็เลยจะมาสอนวิธีการตั้งค่าให้มันเปิดเองปิดเองเมื่อถึงเวลาที่เรากำหนดนะครับผม แต่ก่อนจะไปดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมสั่นกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน จากช่องเรานะครับผม ไปดูคลิปกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็จะให้ ผมก็จะเข้ามาที่แอปคำสั่งลัดเนาะเนี่ยคำสั่งลัดนะครับผมเข้ามาแล้วก็จะ เข้ามาที่นี่เลยเนี่ย ตั้งค่าการทำงานอัตโนมัติสีฟ้าเหมือนที่เราทำอยู่บ่อยๆนะครับผมจากนั้นกดปุ่มบวกด้านบนได้เลยนะครับผม ด้านบนนี้ แล้วก็เลือกเป็นสร้างการทำงานอัตโนมัติสีฟ้าเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับผมจากนั้นให้เราเลือกเป็น เวลาของวันเนาะเนี่ยเพราะว่าเราจะเซตเวลาว่าอย่างเช่น8โมงเช้าให้มันเปิด always on display ให้เราเลย แล้วก็ถึงเวลา6โมงเย็นให้ทำการปิด always on display ให้เราอัตโนมัตินะครับผมก็เลยต้องเลือกเป็นเวลาของวันนะครับ กดไปเลย จากนั้นให้เราเลือกว่า จะใช้เวลาก็ได้นะ หรือจะตั้งเป็นแบบดวงอาทิตย์ขึ้นดวงอาทิตย์ตกก็ได้นะครับผมดวงอาทิตย์ขึ้นมันก็จะนับเวลาของมันเองอ่ะมันจะทำให้เองอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปตั้งเวลาใดๆนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะ ตั้งค่าเอง อย่างเช่น ผมต้องการให้มันเปิดให้เองตอนสักประมาณ โอเคผมคิดว่าผมพร้อมที่จะดูเวลาตอนประมาณสัก 8:30 แล้วกัน ตั้งไว้ 8:30 นะครับผมก็ใส่ไป อยากให้มันเป็นทุกวันทุกสัปดาห์หรือทุกเดือนนะครับผมของผมเป็นทำซ้ำทุกวันแล้วกัน มันจะได้แบบ ทำอยู่เรื่อยๆเนาะจากนั้นกดถัดไปครับผมด้านบนนี้ ถัดไป จากนั้นนะครับให้กดไปที่เพิ่มการทำงานครับ แล้วแตะที่คำว่าแอป ปัดลงไปด้านล่างหาคำว่า watch นี่นะครับเป็นรูปนาฬิกานะครับ แตะเข้าไปเลย แล้วก็หาคำว่า set always on นะ นี่เลย ถ้าเป็นเวอร์ชั่นเต็มมันอาจจะเขียนไปว่าภาษาไทยมันจะเป็น ตั้งค่าการเปิดตลอดเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่าเวอร์ชันที่ผมใช้มันเป็น beta อยู่เนาะ มันก็เลยอาจจะมีเปลี่ยนภาษาไทยบ้าง ภาษาอังกฤษบ้าง เดี๋ยวต้องรอดูเวอร์ชันเต็มอีกทีนึงเนาะ ตอนนี้ก็คือ set always on นะครับผม ก็แตะไป เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครต้องการที่จะแบบว่า นั่นก็เหมือนเดิมนะครับ กดตัว i แล้วกดรูปดาวเอาไว้เนาะ ผมก็แตะ set always on ปั๊บ นะฮะ ตอนนี้มันก็จะเป็น turn always on นะครับผม อันนี้ในกรณีที่เราจะตั้งให้มันเปิดเนาะ เปิดทำงานให้เราจากนั้นกดถัดไป ถามก่อนสั่งงานไหม แต่ไม่ต้องถามนะครับ จากนั้นกดเสร็จสิ้น พอถึงเวลาปั๊บ นาฬิกาของเราก็จะเปิดหน้าจอขึ้นมาแบบ always on ทำงานให้เองอัตโนมัติ มันก็จะโชว์แบบนี้เลยเป็น always on ตลอดเวลานะครับผม จากนั้น สำหรับใครที่ตั้งเปิดแล้ว แล้วอยากให้มันปิดก็เหมือนเดิมครับ กดที่บวกด้านบน ปุ่มสีฟ้าทำเหมือนเดิมเลย แล้วก็เวลาของฉัน แล้วก็เลือกเวลาว่าเราอยากให้มันปิดหน้าจอที่ช่วงเวลาไหน อย่างเช่น ผมต้องการจะปิดสักประมาณ 5 โมงเย็นแล้วกัน เพราะว่ามันก็เย็นแล้ว คิดว่าคงไม่ซีเรียสกับเรื่องเวลาแล้วช่วง5โมงเย็นคืออาจจะเป็นช่วงเวลาเลิกงานของหลายๆคนเนาะอาจจะเป็นอ๋อสัก5โมงครึ่งแล้วกันอ่ะโอเค5โมงครึ่งเลือกเป็นของทุกวันเนาะมันจะได้แบบว่า ทำให้เราทุกวัน จากนั้นกดถัดไปเหมือนเดิมครับ เพิ่มการทำงาน แตะแอป เลื่อนลงไปข้างล่าง เลือก watch เลือก watch จากนั้นเลือก always on เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเลย จากนั้นข้างบนเนี่ยมันจะมีคำว่า turn always on แตะคำว่า on ครับ แล้วเปลี่ยนเป็นคำว่า off มันจะเขียนคำว่า turn always off นะครับผม จากนั้นถัดไปกดถามก่อนสั่งงานปิดไปไม่ต้องถาม จากนั้นกดเสร็จสิ้น แค่นี้เลยครับ เมื่อถึงเวลาที่เราตั้งเอาไว้หน้าจอ always on ของเราเนี่ย ก็จะถูกปิดให้เองอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องมาเปิดเปิดปิดปิดสำหรับคนที่แบบว่า เออฉันอยากจะเปิด ฉันอยากจะปิดช่วงเวลานี้รู้สึกว่ามันประหยัดแบตกว่า และช่วงนี้ฉันไม่ค่อยได้ดูเวลา ฉันอยากจะปิดตอนนี้ ฉันอยากจะเปิดตอนนี้เพราะฉันดูเวลาบ่อยอะไรเงี้ย ก็สามารถตั้งค่าได้ตามใจชอบเลยนะครับ จะตั้งเวลาเป็นซอยๆถี่ๆก็ได้นะ แล้วแต่ว่า ความสะดวกของแต่ละบุคคลเนาะ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการใช้คำสั่งลัดเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเรานะครับผม แต่นาฬิกาของทุกทุกคนเนี่ยจะต้องใช้เป็นซีรีส์5ขึ้นไปที่มีฟังก์ชัน always on display นะครับผมถึงจะสามารถทำงานให้มันเปิดได้ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่ต่ำลงมามันจะไม่มีฟังก์ชันนี้ก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม วันนี้ไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ